ครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันของ Casio ครับผมทำมาสำหรับคนที่ชอบความเรียบง่าย แต่ยังไม่ทิ้งความเป็นสปอร์ตนิดนึงนะครับ เป็นตัวเรือนโลหะนะครับ ให้มาพร้อมกับสายยางเป็นนาฬิกาคุณผู้ชายนะครับ สีที่สายทำออกมาเป็นสีเขียวนะครับ เหมาะสำหรับคนชอบธรรมชาติหรือว่าสายลุยๆนิดนึงนะครับ เขียวไม่ถึงกับเป็นเสื้อเขียวทหารอย่างนั้นนะครับ แต่จะเป็นเขียวแบบเอ่อเอ่อไงเดียนึกถึงกาแฟใน Starbucks อารมณ์ประมาณนั้นนะนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะ เป็นนาฬิกาใช้ถ่านใช้งานง่ายของคุณผู้ชายขนาดมาตรฐานนะครับ ประมาณเนี่ยซ้ายไปขวาเนี่ยประมาณ สี่สิบสาม มิลนะครับ ก็คือ สี่จุดสาม เซนนะครับ มีวันที่กันน้ำได้ ห้าสิบ เมตร สายเป็นสายยางสีเขียวอย่างที่พี่บอกนะครับเนี่ยดูกัน ที่อยากให้ไปดูเพราะว่ามีพี่ว่ามันดูไว้นี่เดียวคือส่วนตัวพี่นะเดี๋ยวนี้พี่ก็อยากใส่นาฬิกาประเภทนี้คือสายเหล็กไม่อยากใส่แล้วบอกตรงคือมันหนักอ่ะเอออยากเน้นเบาๆใช้งานง่ายๆเนี่ยนะเนี่ยฝาหลังเนี่ยอันนี้เต็มเต็มแผ่นเลยครับเนี่ยครับเป็นสินค้าใหม่ของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับหนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันเนี่ยนะสาย พวกนี้ดีอย่างนะสายมันดีดออกมาง่ายไงวันหลังเบื่อจะไปใส่ผ้าลมก็ยังใส่ได้นะครับหรืออารมณ์อยากจะไปเปลี่ยนสายหนังเป็นสีอื่นอะไรก็เอาตามสบายได้หมดนะครับแต่พี่ว่ายิงสายยางสีเขียวตัวนี้มันก็ลงตัวกับหน้าปัดมาแล้วนะครับมันให้มากับเข็มวินาทีสีส้มด้วยนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทขึ้นนิดนึงอืม เห็นไหมในการใช้ถ่านถ่านหมดเปลี่ยนถ่านแค่นั้นเองครับแล้วมันก็เดินตรงด้วยนะครับพวกนี้ราคาก็ไม่แรงนะครับแค่พันกว่าบาทเองนะครับแนะนำครับถ้าคนหาความเรียบง่ายใช้งานง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องการความหวือหวาราคาย่อมเยาเนี่ยดูตัวนี้ด้วยนะครับหรือจะซื้อเป็นของฝากนะพี่ว่าโอเคเลยล่ะนะอืมดูขอบเป็นสีเงินนะครับเนี่ยขอบหมุนไม่ได้นะอย่าไปหมุนนะหมุนแล้วมันก็หมุนไม่ไปอยู่แล้วล่ะถึงหมุนก็หมุนไม่ได้นะนี่มายมมันนะโอเคประมาณนี้แหละครับให้ดูทั่วๆอีกทีนึงอะไรมุมนะ อืม สนใจยังไงนะครับรบกวนนะครับสั่งทางไลน์ที่เขียนไว้ข้างบนครับหรือ add จากเบอร์โทรครับหรือถ้าดูใน TikTok ก็ทักมาในบล็อกของ TikTok มาแล้วกันนะครับผมหรือถ้าจะมาซื้อหน้าร้านนะครับรบกวนร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี สิบเก้าแถวปิ่นเกล้าเปิดทุกวันครับ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับแวะมาซื้อได้ก่อนมาโทรมาเช็คของนิดนึงนะครับเผื่อของหมดนะโอเคครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับแต่ตัวนี้พี่ว่าน่าสนใจอ่ะถ้าหาแบบอย่างที่พี่บอกทั้งหมดอ่ะราคาเบาๆเน้นใช้งานง่ายๆไม่ไม่ต้องอะไรมากมายเนี่ยดูตัวนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับสวัสดีครับ